สวัสดีครับ ผมนายชิสนุคงดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกเลขที่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Natthapong Sriwattanarat ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกเลขที่สามวันนี้จะมานำเสนอวิธีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า น้ำทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะครับ
ลดการใช้ถุงพลาสติกหันมาใช้ถุงผ้าแทน
กระดาษนะครับที่ยังไม่ใช้แล้ว สามารถกลับนำมาใช้ใหม่ได้ คือการทำโคมไฟครับ ก็คือเวลาที่ นำมาทำโคมไฟนะครับ ที่จะใช้ก็คือเพียงแค่เสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์เราก็จะได้โคมไฟสวยๆแบบนี้แล้วนะครับ ทรัพยากรนะครับ ก็คือปิดไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะครับ
นี่นะครับนำไม้ไอติมที่ใช้แล้วนำมาประดิษฐ์สิ่งของนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ
นี่คือสิ่งที่เราผลิตขึ้นมานะครับ ก็คือกล่องใส่ดินสอครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ